C G N T V.
สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ สิบหก นะครับ ตั้งแต่ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ด้วยกันนะครับ
ผู้วินิจฉัย บทที่สิบหก ข้อสิบห้าถึงยี่สิบสอง
นางจึงกล่าวกับแซมสันว่าเธอพูดได้อย่างไรว่าฉันรักเธอเมื่อใจของเธอไม่ได้อยู่กับฉันเลย เธอหลอกฉันสามครั้งแล้ว และเธอไม่ได้บอกฉันว่ากำลังมหาศาลของเธออยู่ที่ไหนอยู่มาเมื่อนางพูดคัดค้านท่านวันแล้ววันเล่าและรบเร้าท่านอยู่ทุกวัน จิตใจของแซมสันก็เบื่อแทบจะตาย จึงบอกความจริงในใจของท่านแก่นางจนสิ้นว่า มีดโกนยังไม่เคยถูกศีรษะของฉันเพราะฉันเป็นนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่คลอดจากท้องแม่ ถ้าโกนผมฉันแล้วกำลังก็จะหมดไปจากฉัน ฉันก็จะหมดแรงเหมือนชายอื่น เมื่อเดลีลาเห็นว่าแซมสันบอกความจริงในใจแก่นางจนสิ้นแล้ว นางจึงใช้คนไปเรียกพวกเจ้านายฟิลิสเตียว่า ขอจงขึ้นมาอีกครั้งเดียว เพราะเขาบอกความจริงในใจแก่ฉันจนสิ้นแล้ว แล้วเจ้านายฟิลิสเตียก็ขึ้นมาหานางถือเงินมาด้วยนางก็ให้แซมสันนอนอยู่บนตักของนางแล้วนางก็เรียกชายคนหนึ่งให้มาโกนผมเจ็ดปอยออกจากศีรษะของท่าน นางก็เริ่มกำจัดท่านกำลังของท่านก็หายไป นางจึงบอกว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้ว ท่านก็ตื่นขึ้นจากหลับบอกว่า ฉันจะออกไปอย่างครั้งก่อนๆและสลัดตัวให้หลุดไป ท่านไม่ทราบว่าพระยาเวห์ได้ทรงละท่านไปเสียแล้ว คนฟิลิสเตียก็มาจับท่านและควักลูกตาทั้งสองข้างของท่านเสีย แล้วนำท่านลงมายังเมืองกาซาเอาตรวนทองสำริดล่ามไว้ และให้ท่านโม่แป้งอยู่ในเรือนจำตั้งแต่โกนผมแล้วผมบนศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมา
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์นะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาในชีวิตของแซมสันนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่กับนางเดลีลานะครับ ด้วยความประมาทและก็เลินเล่ออย่างยิ่งนะครับ พี่น้องที่รักครับ ก่อนหน้านี้นะครับ นางเดลีลาก็พยายามล่อหลอกแซมสันหลายๆครั้ง แล้วก็เขาก็ใช้วิธีการในการโกหกไปวันๆนะครับ แต่ไม่หนีออกจากเธอนะครับ แล้วก็คิดว่าเขาก็คงจะสามารถอยู่รอดปลอดภัย เดลีลาจะทำอะไรเขาได้ เขาเป็นผู้ชายที่แข็งแรงนะครับ จนกระทั่งไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกที่จะสู้เขาได้ ผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้จะทำอะไรเขาได้ นั่นนี่คือความประมาทของเขานะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นางเดลีลาก็ไม่ย่อท้อนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดพิจารณาจากชีวิตของเดลีลาเนี่ยต้องเคยเรียนวิชาจิตวิทยาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาล่อหลอกเก่งมากๆ นางจึงกล่าวกับแซมสันว่าเธอพูดได้อย่างไรว่าฉันรักเธอ เมื่อใจของเธอไม่ได้อยู่กับฉันเลย เธอหลอกฉันสามครั้งแล้ว และเธอไม่ได้บอกฉันว่ากำลังมหาศาลของเธออยู่ที่ไหน เดลิลาไม่ไม่ย่อท้อเลยครับก็หลอกล่อต่อไปนะครับจนกระทั่งในพระคำของพระเจ้านะครับบอกว่านางก็พูดคาดคั้นท่านวันแล้ววันเล่ารบเร้าพยายามถามความจริงจากแซมสันอยู่ตลอดเวลานะครับและในพระคำก็ได้บันทึกเอาไว้ว่าจิตใจของแซมสันก็เบื่อแทบจะตาย โอ้พี่น้องดูสิครับแซมสันเสียท่าให้กับจิตวิทยาของผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆนะครับด้วยความที่เขาทำไมครับเบื่อเบื่อว่าอะไรครับเบื่อว่าไม่มีใครทำอะไรอันตรายเขาได้เบื่อที่ผู้หญิงคนนี้มารบเร้าเขาอยู่ได้เขาคงจะคิดว่านี่ผมก็คิดต่อไปนะครับในพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้บันทึกเอาไว้ว่าเขาอาจจะเป็นไปได้ที่แซมสันจะคิดว่าถึงบอกไปก็เท่านั้นแหละทำอะไรผมได้ถึงคุณรู้จุดอ่อนแล้วคุณทำอะไรผมได้ นะครับแต่คนกี่คนแล้วล่ะครับที่ตายเพราะจุดอ่อนของตัวเองนะครับในพระคำของพระเจ้าก็จึงบอกว่าแซมสันก็ได้บอกความจริงเกี่ยวกับการเป็นนาสีของเขานะครับว่ามีดโกนยังไม่เคยแตะต้องศีรษะและความเชื่อของแซมสันก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีดโกนแตะต้องศีรษะของเขาคือถูกโกนศีรษะออกโกนผมออกพลังของเขาก็จะหายไปอันนี้คือความเข้าใจของแซมสันนะครับแล้วก็เมื่อแซมสันเชื่อแบบนี้นะครับเดลิลาก็เห็นแล้วว่าแซมสันเนี่ยบอกความจริงกับเธอจริงๆเธอก็มั่นใจนะครับเห็นไหมฮะเธออ่านออกเลยว่าวันนี้แซมสันพูดความจริงละเธอจึงแจ้งไปแก่พวกเจ้านายฟิลิสเตียว่าขอให้ทำไมครับขึ้นมาอีกแค่ครั้งเดียวแล้วก็มาจับกลุ่มแซมสันนะครับสุดท้ายพี่น้องที่รักครับนางก็ล่อหลอกให้แซมสันเนี่ยยอมเอาศีรษะมานอนอยู่ที่ตักของเธอใช่ไหมครับแล้วก็ทำไมครับลอบให้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาโกนศีรษะของท่านแล้วกำลังของแซมสันก็หายไปนะครับและนางก็พูดอย่างมีชัยชนะนะครับในข้อที่ยี่สิบนะครับบอกว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้วท่านก็ตื่นขึ้นจากหลับบอกว่าฉันจะออกไปอย่างครั้งก่อนๆและสลัดตัวให้หลุดไปท่านไม่ทราบว่าพระยาเวห์ได้ทรงละท่านไปเสียแล้วนะครับพี่น้องที่รักครับแซมสันยังมั่นใจอยู่เลยครับว่าเดี๋ยวเขาก็หลุดพ้นไม่มีใครจับอะไรเขาได้หรอกนะครับแต่สุดท้ายเขาไม่รู้ครับว่ามันไม่ใช่เส้นผมหรอกครับที่ออกไปจากศีรษะของเขาแต่มันเป็นเพราะพระเจ้าต่างหากที่ละจากชีวิตของเขาไปและของประทานที่เขาเคยมีกำลังที่เขาเคยมีไม่มีอย่างเดิมแล้วพี่น้องที่รักและคนฟิลิสเตียก็ได้มาจับท่านและควักลูกตาของท่านเสียแล้วได้นำท่านไปยังเมืองกาซาเอาตรวนทองสำริดล่ามไว้และให้ท่านโม่แป้งอยู่ในเรือนจำตั้งแต่โกนผมแล้วผมบนศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมา เราถึงเห็นภาพว่าแซมสันถูกจับในสภาพที่น่าอดสูอย่างยิ่งนะครับถูกควักดวงตานะครับถูกเอาไปล่ามโซ่เพียงเพราะว่าทำไมครับเขามั่นใจว่าเขาจะไม่มีทางถูกจับได้ แซมสันมีสติปัญญาไหมครับแซมสันมีสติปัญญาเรารู้ได้ยังไงครับเขาทายปริศนาใช่ไหมครับเขาทายปริศนาเขารู้จักล่อหลอกนางเดลีลาแต่เขาไม่ใช้สิ่งที่เขามีคือสติปัญญาเขามีกำลังไหมครับเขามีเขาสามารถไปจัดการศัตรูได้เลยไหมเขาทำได้ครับแต่เขาก็ยังทิ้งกำลังของศัตรูไว้ล้อมกรอบเขารอวันที่เขาเพลียงพล้ำพี่น้องที่รักครับถ้ามีแบบนี้มันก็เหมือนไม่มี พี่น้องมีของประทานแล้วพี่น้องไม่ใช้เป็นเหมือนแซมสันครับที่เหมือนไม่มีพี่น้องสามารถดูแลจิตวิญญาณคนอื่นได้สอนพระคัมภีร์ได้พี่น้องดูรายการ Living Life แล้วพี่น้องอาจจะรู้สึกว่าโอ้ผมสอนได้ดีกว่าอาจารย์อีกอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าพี่น้องมีของประทานนะครับแต่ถ้าพี่น้องไม่ทำอะไรแบบนี้เลยนะครับมีก็เหมือนไม่มีครับไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยพัฒนาของประทานของพี่น้องสิครับโดยการใช้มันไม่ว่าจะเป็นการสอนพระวจนะไม่ว่าจะเป็นการประกาศไม่ว่าจะเป็นการนมัสการการเล่นดนตรีการพูดนะครับทุกสิ่งสามารถเป็นประโยชน์กับแผ่นดินของพระเจ้าได้ทั้งนั้นแต่มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าพี่น้องไม่ใช้มันมีก็เหมือนไม่มีอย่างนั้นไม่มีดีกว่าไหมครับ แล้วมันจะมีจุดจบที่น่าอดสูอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาที่เรามีแล้วเราไม่ได้ใช้เรามั่นใจอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะมีมันตลอดไป เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าได้ตีสอนแซมสันโดยการที่พระองค์ละจากแซมสันไปอย่าให้ถึงวันนั้นเลยนะครับวันที่ของประทานที่เรามีและเราไม่ได้ใช้มันเราจะไม่มีโอกาสได้ใช้มันอีกเพราะพระเจ้าละจากเราไป ขอพระเจ้าหนุนใจเรา วันนี้เราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองครับมีอะไรบ้างไหม ที่พระเจ้าท้าทายพระเจ้าทรงเรียก calling เราและเราไม่ได้ตอบสนองพระองค์พี่น้องรู้อยู่แก่ใจครับถ้าพี่น้องสัมผัสการทรงเรียกของพระเจ้าดีๆนะครับการทรงเรียกของพระเจ้าผ่านมาทางพระคำของพระเจ้าอาจจะมาผ่านในรายการ Living Life ก็ได้อาจจะมาจากการอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยตัวพี่น้องเองก็ได้อ่านอธิษฐานก็ได้หรืออาจจะมาจากเสียงของสมาชิกคนรู้จักอาจารย์ผู้รับใช้ที่หนุนใจพี่น้องให้ออกมารับใช้บางอย่าง และพี่น้องยังรอท่าทีอยู่ยังปฏิเสธอยู่ยังสนุกอยู่นะครับแล้วมีความรู้สึกว่ายังยังไม่ถึงเวลาของเรา นะครับมีหลายๆคนบอกกับผมนะครับเวลาที่ผมชวนเขาว่ามารับใช้กันเถอะ นะครับแล้วเขาบอกว่าอาจารย์นี่มันวัยเรียนของผมครับวัยเรียนผมก็ต้องสนุกกับการเรียนสิครับผมก็จะสนุกกับการเล่นวิดีโอเกมใช่ไหมครับเล่นเกมในมือถือยังไม่ถึงเวลาของผมหรอกครับถ้าผมโตกว่านี้นะผมต้องรับใช้พระเจ้าอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วผมก็เฝ้าดูเด็กเหล่านั้นเติบโตขึ้นก็มีหลายคนที่มารับใช้แต่ก็มีหลายคนทีเดียวที่ยังคงมีข้ออ้างต่อไปว่าเขาจะไม่รับใช้เพราะอะไรจะรอเวลานั้นเวลานี้แต่เวลานั้นมันยังไม่เคยมาถึงเลย ผมหวังว่าวันนี้จะไม่สายเกินไปนะครับที่เราจะลุกขึ้นมาตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าให้เรามีของประทานและใช้ชีวิตสมกับที่เรามีมันไม่ใช่มีแต่เหมือนไม่มี นะครับขอพระเจ้าทรงเตือนสติเราในวันนี้และใช้ความอดสูของแซมสันเป็นเครื่องเตือนสติเราเพื่อให้เราไม่ต้องมีจุดจบแบบแซมสันนะครับเราจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันครับ พระเจ้าครับขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดของประทานที่เรามีขอให้เราสัตย์ซื่อไม่ว่าเราจะได้รับหนึ่งตะลันสองตะลันหรือห้าตะลันไม่สำคัญเลยว่าเราจะมีของประทานที่ดูยิ่งใหญ่ดูมีเกียรติในสายตาของมนุษย์หรือเปล่าแต่ของประทานนั้นมาจากพระเจ้าและเป็นเกียรติสำหรับเราเสมอไม่ว่าของประทานนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราสัตย์ซื่อและตอบสนองต่อการที่เราได้รับของประทานนั้นด้วยการรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาถ้าวันนี้เราหลายๆคนยังปฏิเสธหรือไม่ได้ตอบสนองต่อการทรงเรียกทรงเลือกของพระเจ้าขอพระเจ้าสะกิดหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่งให้วันนี้เราเข้ามาใกล้พระองค์ได้ยินเสียงพระสุรเสียงของพระเจ้าชัดเจนยิ่งขึ้นในชีวิตของเราเพื่อเราจะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์อย่างแท้จริงเราจึงโมทนาขอบพระคุณพระองค์เช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจาก cgntv จะไม่กระจุกแต่กระจายตัวออกไปอย่างพี่น้องมากมายและอย่าลืมกดติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปของ cgntv นะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทั้งพระพรและสิ่งที่เป็นข้อแนะนำปรับปรุงอย่าเกรงใจผู้รับใช้นะครับเพราะว่าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้งานของพระเจ้าเป็นประโยชน์และเป็นพระพรมากยิ่งขึ้นครับขอพระเจ้าอวยพรครับ